สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ เอส เค Auto Car นะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงยามบ่าย สิบห้านาฬิกา ศูนย์ศูนย์ นใช่ไหม <laughs> วันนี้ก็มาอีกหนึ่งคันฮะจากค่าย Honda นะครับ เพิ่งได้มาอีกคันหนึ่งสวยๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่มีโครงการอยากได้รถที่เอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับ ในค่าย Honda นะฮะจากค่าย Honda เลยนะครับ สวยๆ สีขาวนะฮะแต่งแบบ สมบูรณ์นะเรียกว่าสมบูรณ์แบบสวยๆนะครับ อยากจะมานำเสนออีกหนึ่งคันเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อเป็น Honda City นะฮะ Honda City ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เกียร์ออโตเมติก เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร อ่า วีเทค นะฮะ สวยๆ สำหรับหลายๆท่านที่เป็นสาวกของค่าย Honda นะครับ ผมก็อยากจะเอามาแนะนำ ซึ่งราคาไม่สูงนักนะฮะ เดี๋ยวเรามาว่าราคา ตอนนี้มาชมรถกันก่อนเลยนะครับ กับ Honda City รหัส หนึ่งจุดห้า ลิตร เอส ไอ วีเทค นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะ แต่งสเกิร์ตนะครับ ล้อแม็กครบถ้วนนะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่เรียกว่า สมบูรณ์แบบกับ รถซีดาน สี่ ประตูนะฮะ ซึ่งตัว Honda City ตัวผมเองก็ใช้อยู่นะฮะ ผมตอบได้เลยว่า ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็เนื้อที่ใช้สอยในห้องโดยสารก็สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะฮะหรือท่านที่ใช้งานกับเขาจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ผมเรียกได้ว่าก็คุ้มจริงๆ คุ้มจากที่ผมจากประสบการณ์ที่ผมใช้งานเองจริงๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำไว้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ต่อเลยนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า ยางซัมแม็กใช่ไหม ซูแม็ก นะฮะ สวยๆนะฮะแต่งสวยๆนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะฮะสีขาวปี สองพันสิบสี่ นะฮะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยและที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับ เครื่อง วีเทค นะฮะ เครื่องยนต์ วีเทค แท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะ เครื่องยนต์หัวฉีด i-VTEC ครับ <laughs> เครื่องยนต์หัวฉีด i-VTEC นะคุณหมูหวาน เนี่ยข้างหลังว่าง นะ ข้างหลังกว้างขวาง เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะเป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ในระดับหนึ่งเลยระดับที่ใช้งานได้จริงๆสวยงามมาก
ใส่รองเท้าได้กี่คู่คะ
ถ้าเป็นรองเท้าคุณหมูหวานนี่ก็ได้ทั้งห้องอ่ะ ได้เป็นร้อยคู่อ่ะ นะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่า กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะก็ได้ สี่ห้า ใบอ่ะนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันโดยเฉพาะมีสปอยเลอร์สปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมไม่ว่าจะเบ้ามือเปิดหรือ ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นะครับข้างในเป็นอย่างไรข้างในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเป็นเบาะหนัง two-tone สีเบจ นะครับ แผงประตู ก็เป็นสีดำ ตัดสีเบจนะครับสวยงามฮะ นะครับ สวยงามสะอาดสะอ้าน นะครับ แล้วก็ด้านหน้า นะครับ หน้ารถฮะไม่ใช่หน้าผมครับคุณหมูหวาน นะฮะด้านหน้ารถก็จะ ครบครันในส่วนของอวิทยุนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบถ้วนพวงมาลัย power เกียร์ automatic นะครับ ถุงลมนิรภัยนะฮะ ครบครัน นะครับสำหรับ Honda ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งจุดห้า เอส ไอ VTEC นะครับ ท่านใดที่สนใจกับ ค่าย Honda และตัวรุ่น City หนึ่งจุดห้า ลิตรคันนี้นะฮะรีบเลยนะครับ ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในโปร โคตรถูกปลายฝนต้นหนาวอ่า นะครับ เออ <laughs> โปรถูกโคตรปลายฝนต้นหนาวนะฮะผมพลาดอยู่เรื่อยเลยต้องขอบคุณคุณหมูหวานนะฮะ นะครับมาดูกันต่อเลยฮะกับภายในนะครับกับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ไอ VTEC นะครับ เออลืมบอกคุณลูกค้าก็เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะ นะครับเป็นกุญแจรีโมทด้วย มีหุ้มสีน้ำเงินสวยงาม เป็นแอปสแต็กนะฮะ สีเขียวไม่มีมีก็ใส่สีน้ำเงิน <laughs> เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันดูนะครับว่า ไมล์กิโลเท่าไหร่รถปี สองพันสิบสี่ นะครับแต่ก่อนอื่นมาดูกันที่แผงประตูก่อนนะครับแผงประตูก็อย่างที่บอกนะครับเป็น two-tone นะครับสีดำกับสีเบจตัดกันรู้สึกตรงนี้ก็จะ เป็น central lock ด้วยนะครับแล้วก็ เป็นสวิตช์นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีในเรื่องของ Eco Mode Eco Mode ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับในการใช้อัตราสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็กระจก ปรับไฟฟ้านะครับแต่ที่น่าสนใจสำหรับ City คันนี้นะฮะก็จะมีในเรื่องของระบบ Traction Control ที่ผมหลายๆคันนะฮะสำหรับรถ B Car นะครับหรือ City Car เนี่ยที่ผมแนะนำกับลูกค้าหลายๆท่านหรือที่ผมออกรีวิวนะไอ้ระบบเนี้ยช่วยเหลือเราได้มากนะครับในช่วงเสี้ยววินาทีในการขับขี่บนท้องถนนนะและยิ่งในช่วงแบบนี้นะฮะในเรื่องของฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมถนนลื่นนะฮะตัวระบบ Traction Control เนี่ยนะสามารถช่วยเราได้เยอะนะครับ ตอนนี้มาดูในเรื่องของแผงคอนโซลด้านหน้านะเป็นวิทยุที่ออกแบบเก๋ไก๋ดูจะเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรานะต้องใช้คำนี้เลยนะฮะก็คือจะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี ซี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม ครบครันนะครับ มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วย นะฮะ วิทยุ ซี ดี และยังสามารถใน เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะฮะค่อนข้างทันสมัยพอสมควรเลยทีเดียว นะครับ มาด้วยถุงลมนิรภัยกับ ที่พวงมาลัยด้วยนะฮะแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะฮะก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยคอนโซลหน้าเรียบๆเลยนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรานะครับต่อลงมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์ที่เป็นอนาล็อกนะครับซึ่งผมจริงๆแล้วผมชอบตัวแอร์อนาล็อกค่อนข้างมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าเวลา เรา maintenance เนี่ยค่อนข้างจะสนนราคาในการซ่อมบำรุงเนี่ยค่อนข้างถูก นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยเป็นเกียร์ automatic นะครับ นี่นะของ Honda เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ มาด้วย คอนโซลด้านข้างเบาะด้านข้างนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจ นะสวยงามครับผม นะพวงมาลัย power สามก้านนะครับ ที่ขาดเสียไม่ได้อย่างยิ่งนะฮะสำหรับรถ City หนึ่งจุดห้า ลิตร เอส ไอ วี Tech ปี สองพันสิบสี่ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน หกพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะฮะปี สองพันสิบสี่ นะฮะ หนึ่งแสนกับ หกพันแปดร้อย กิโล นะครับ ค่อนข้างคุ้มกับราคานะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาเลยหรือสนใจเข้ามาสอบถามมาทดลองขับกันได้ที่เต็นท์ เอส เค Auto Car นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันด้านข้างกันอีกรอบหนึ่ง ด้านหลังด้านหลังนะครับ ฝั่งด้านนี้ ก็จะดูฝั่งโน้นทีฝั่งนี้ทีเพื่อให้ลูกค้าได้หลากหลายมุมมองเข้าใจไหมคะคุณหมูหวาน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ นะว่าเป็นอย่างไร นะครับ ตามผมมาเลย นะ เป็น อีกหนึ่ง นวัตกรรมของ รถยนต์เก๋งซีดานจากค่าย Honda นะครับเป็น Honda City นะครับที่ เป็นรุ่นที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะฮะ ค่อนข้างคุ้มประหยัดน้ำมันทั้งประหยัดในเรื่องของสนนราคาในการซ่อมบำรุงหรือ maintenance นะฮะมาเรามาดูที่น็อตฝากระโปรงเลย อันนี้ฝากระโปรงเดิมๆน็อตยังไม่เคยถูกสัมผัสจากประแจเลยนะฮะก็เรียกว่ายังซิงอยู่เลย นะครับรวมไปถึงบางโคลนข้างนะฮะ ก็ยังไม่เคยถูกถอดนะครับ นะฮะเครื่องยนต์กลไกยังเดิมๆหมดทุกประการนะครับ เป็นเครื่องยนต์ นะครับ VTEC นะครับ เครื่องยนต์ ไอ VTEC เครื่องยนต์ VTEC นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของแม่ปั๊ม เอ บี เอส ให้ด้วยนอกเหนือจากเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปแล้วในห้องโดยสารนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะฮะ หรือ แอร์แบ็กนะครับแล้วก็ในตัว ห้องเครื่องก็ยังมีในเรื่องของ ระบบป้องกันล้อล็อกก็คือ เอ บี เอส นะครับ เรียกได้ว่าเป็นระบบป้องกันนะครับทั้งก่อนและหลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ Honda City หนึ่งจุดห้า ลิตร เอส ไอ VTEC นะครับ เป็นอะไรที่เรียกว่าบอกแล้วว่า คุ้มจริงๆรวมถึงประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะทนทานนะครับ ท่านใดสนใจนะที่มีโครงการอยากเช่าซื้อรถยนต์ที่เป็นรถยนต์มือสองคุณภาพนะฮะผมก็ขอแนะนำไว้อีกสักหนึ่งคันนะครับกับ Honda City คันนี้นะครับในส่วนของการเช่าซื้อ นะครับ ในส่วนของการเช่าซื้อ ทุกสาขาอาชีพนะฮะท่านใดที่สนใจทุกสาขาอาชีพนะครับก็ติดต่อเข้ามา inbox เข้ามาสอบถามในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับเรามีแอดมินมีผมจอร์จมีคุณหมูหวานมีคุณป้าเปิ้ลนะฮะให้คำแนะนำในการเช่าซื้อ นะฮะทุกสาขาอาชีพเตรียมในเรื่องของเอกสารไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับหรือท่านใดที่ค้าขายอาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ค้า นะครับชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรต่างๆหรือนอกเหนือจากนี้ที่ผมบอกไป นะครับแล้วท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับอย่างที่บอกไปแล้วนะ เอส เค Auto Car ยินดีต้อนรับเสมอนัดหมายเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามาอยู่ที่ไหนถนนตะกวนหาดทรายทองหรือตลาดเรา มาบตาพุธจังหวัดระยองแค่นี้เอง นะครับหรือท่านใดมาไม่ถูก inbox เข้ามาเดี๋ยวเราส่งแอปพลิเคชันส่ง location ไปให้นะครับส่วนสนนราคาคันนี้ ใน Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ไอ VTEC Sedan สี่ประตูเกียร์ออโตเมติกปี สองพันสิบสี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสนนราคาในการผ่อนนะครับคิดง่ายๆตกแล้วก็เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับง่ายๆคิดคำนวณง่ายๆหรือที่ท่านใดที่อยากจะมีโครงการหรือเงินดาวหรืออะไรต่างๆที่อยากจะ ปรึกษาก็ยินดีนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ขอฝากกับ Honda ไว้ด้วยในเรื่องของ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดรัฐบาลก็ปลดล็อกนะครับก็อยากจะ เรียกขอร้องวิงวอนนะฮะเมื่อปลดล็อกแล้วนะเศรษฐกิจเรากำลังจะไปได้ดีนะครับก็ คาดหวังว่านะหลายๆท่านก็ดูแลรักษาสุขภาพนะออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ งดการไปในพื้นที่เสี่ยงงดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ มาดูรีวิวรถสวยๆกับผม จอร์จกับ เอส เค Auto Car วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ